ตื่นเต้นดีค่ะ แล้วก็แบบได้มาที่ใหม่
ดีค่ะ แบบได้เจอแบบเพื่อนๆพี่น้องทุกคนที่ไม่ได้เจอกันสองอาทิตย์แล้ว
ดีนะ อาหารอร่อย เจอน้องๆทุกคน พี่รู้สึก happy มากวันนี้
การนี้เป็นโครงการที่ดีครับผม ก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ หาประสบการณ์หรือว่า หาเพื่อนฝูงหรือว่าอะไรต่างๆครับ ดีมาก
ๆ ดีใจมากค่ะ มีประสบการณ์ใหม่
เปิดโลกมากครับ ตื่นเต้นมากเลยครับ ที่จะได้มาเจอเพื่อนๆอีกครั้งครับ ผมชอบสังคมที่นี่มากเลยครับ
ดีมาก
ตื่นเต้นมากครับ
ดีค่ะ ดีมากดีสุด
ๆ ถึงพื้นที่จะเล็กลงแต่ก็คุณภาพน่าจะเหมือนเดิมครับผม
ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจกับสถานที่ใหม่แห่งนี้มากค่ะ
ดีค่ะ แล้วก็สะดวกสบายดีด้วย
ได้มาเจอสังคมใหม่ๆด้วยครับ
ดีมากเลยนะอบอุ่นอบอุ่นอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นครับ สวยดีครับผม
ตื่นเต้นครับ โอ้โห วันนี้เราจะได้พบกับบรรยากาศใหม่ๆนะครับ แล้วก็เชื่อว่าเราจะมีโอกาสได้มาช่วยกันทำให้ซีซั่นเจ็ดเนี้ยมันมีสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ แล้วก็สิ่งที่เป็นประโยชน์มากมายครับ